สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีควันหลงหลังเกมจากศึก AFF Cup 2022 ในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายของกรุ๊ป B มาเก็บตกให้ได้ฟังกัน กับความคิดเห็นของแฟนบอลชาวมาเลหลังจากที่ทีมชาติของพวกเขาส่งท้ายรอบแรกได้อย่างสวยงามด้วยการเปิดบ้านถล่มทีมชาติ Singapore ไปได้ถึง4-1 อันส่งผลให้ทีมชาติ Malaysia ผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปด้วยการพบกับทีมชาติไทยของเราในรอบรองชนะเลิศในฐานะอันดับที่ 2 ของกลุ่มที่จะต้องทำการแข่งขันกันแบบเหย้าและเยือนในวันที่ 7 และ 10 มกราคมนี้ ในขณะที่รอบรองอีกคู่หนึ่งจะเป็นทีมชาติ Vietnam ที่พบกับทีมชาติ Indonesia ในวันที่ 6 และก็ 9 มกราคมซึ่งจากการผ่านเข้ารอบไปพบกับทัพช้างศึกของทีมชาติ Malaysia ในครั้งนี้แฟนบอลในบ้านเขาจะมีมุมมองอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูครับ โดยชาวมาเลคนแรกนี่ได้มาแสดงความรู้สึกต่อการได้เข้าไปเจอกับทีมชาติไทยในรอบต่อไปว่า มันโชคดีมากที่เราจะได้เจอกับทีมชาติไทยในรอบรองชนะเลิศ ผลงานของทีมชาติไทยมันค่อนข้างร่วงหล่นลงมาในช่วง 2-3 ปีหลังซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ด้วยว่า Thailand เนี่ยมักจะย่ำแย่เมื่อพบกับทีมชาติ Malaysia Malaysia จึงจะสามารถไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยว่า ไทยเนี่ยสามารถชนะในการเจอกับทีมอย่าง Vietnam ได้แต่มันยากที่ไทยจะชนะเมื่อพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับ Malaysia ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมไปอีกด้วยว่า ครั้งสุดท้ายที่ไทยเอาชนะ Malaysia ได้คือ 2-0 ในปี 2014 และไทยก็ไม่สามารถชนะ Malaysia ได้อีกเลยใน 6 นัดหลังสุดที่พบกัน ก็หวังว่าวันที่ 7 และวันที่ 10 มกราคมนี้มันจะเป็นครั้งที่ 7 และครั้งที่ 8 ที่พวกเขาไม่ชนะ Malaysia แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็คอมเมนต์ถึงทัพช้างศึกของเราว่า ไทยเนี่ยก็เป็นทีมที่ไม่เลวเลยนะถึงแม้ว่าเราไม่ค่อยที่จะแพ้พวกเขาในช่วงหลังแต่ว่าในครั้งนี้เราไม่ได้ใช้ผู้เล่นชุดหลัก ครั้งหลังสุดทีมชุดหลักของเราก็ยังชนะไทยได้จากการดวลจุดโทษเท่านั้น แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองในประเด็นนี้ต่อไปว่าแต่เมื่อดูเกมการเล่นของไทยแล้วในตอนนี้มันก็แค่ธรรมดาเองนะ Malaysia สามารถเป็นคู่ต่อกรของพวกเขาได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยความคาดหวังว่า ขอให้ทำให้ดีที่สุดในเกมกับทีมชาติไทยแม้ว่าในใจผมจะรู้ดีว่าไทยนั้นมีคุณภาพดีกว่าเรามาก แต่ก็ยังคงหวังว่า Malaysia จะสามารถเอาชนะพวกเขาได้ ไทยนั้นยากที่จะเอาชนะแต่ในเวทีฟุตบอลแล้วอะไรมันก็เกิดขึ้นมาได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมต่อไปว่า ผมขอทำนายว่า Malaysia จะชนะไทย 3-1 ก่อนที่จะไปเผชิญหน้ากับกองเชียร์ไทยในสนามของพวกเขาในภายหลังผู้เล่น Malaysia ส่วนใหญ่ยังไม่เคยเล่นกับทีมชาติไทยแต่เมื่อดูจากแบบแผนการเล่นและก็จิตวิญญาณในการต่อสู้จากเกมในครึ่งหลังกับ Singapore แล้ว มันมีโอกาสเลยที่ Malaysia จะชนะไทยได้ทั้ง2แมตช์ แต่ในความเป็นจริงแล้วแค่ชนะที่บูกิตจาลิวและไปเสมอที่ไทยได้มันก็เพียงพอแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมด้วยความคาดหวังว่า เกมที่ Malaysia จะเจอกับไทย ผมหวังว่าจะมีผู้คนมากมายที่เข้ามาชมเกมในสนาม Thailand เองก็สามารถล้มคว่ำได้เหมือนกันถ้าเราเล่นในบ้าน ส่วนชาวมาเลคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า การเจอกับคู่แข่งอย่างทีมชาติไทยมัน 50-50 เราจำเป็นที่จะต้องชนะก่อนในเกมแรก เพื่อที่จะไปเล่นได้อย่างสะดวกสบายในเกมที่ 2 ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า เราควรต้องใช้โอกาสจากการได้เล่นในบ้านก่อน ด้วยการเอาชนะไทยในสกอร์ที่มันห่าง เพื่อตุนเอาไว้สำหรับการออกไปเยือนในประเทศของพวกเขาในภายหลัง ส่วนคนต่อมานี่ก็คิดเห็นในเรื่องนี้ด้วยว่า Malaysia เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเอาชนะไทยให้ได้สัก 3 ประตูขึ้นไป ถ้าพวกเขาไม่ต้องการที่จะต้องไปเคร่งเครียดในประเทศไทยในนัดที่ 2 ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เรียกร้องแฟนบอลชาวมาเลว่า มากันให้เต็มสนามเลย Malaysia จะชนะได้ 3-0 ส่วนคนต่อมานี่ก็มองถึงการที่ทีมชาติไทยต้องไปเล่นในสนามบูกิจจาริลของ Malaysia ที่ในนัดล่าสุดมีผู้ชมเข้าชมถึง 60,000 กว่าคนว่า Thailand นั้นจะต้องสั่นถ้าสเตเดียมของเรานั้นเต็มความจุ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองต่อไปด้วยว่า Malaysia นั้นแข็งแกร่งมากในบูกิจจาริลเราจึงต้องทำให้แน่ใจว่าเราจะสามารถทำประตูได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนที่เราจะต้องไปเผชิญหน้ากับไทยในบ้านของพวกเขาในนัดที่ 2 ส่วนชาวมาเลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ในเชิงตัดพ้อเล็กๆว่า Thailand เนี่ยจะมีความได้เปรียบจากการได้เล่นในบ้านในเกมที่ 2 แต่มันก็โอเคโค้ชคิมปังกรรู้ว่าเขากำลังทำอะไร ซึ่งชาวมาเลคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเสริมไปถึงกุนซือคนเก่าของพวกเขาด้วยว่า ไทยนั้นแย่เมื่อต้องเจอกับทีมของตันเจงโฮที่ผ่านมา ก็หวังว่าพวกเขาจะแย่เช่นกันเมื่อพบกับทีมของคิมปังกร ส่วนคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลที่ได้มาคอมเมนต์เชียร์ทีมชาติ Malaysia ว่า Come on เสือมาลายา ยิงกันให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ที่บูกิจจาริลแล้วไปเอาตัวรอดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในกรุงเทพ ช้างศึกจะต้องร้องไห้เราจะไปถึงรอบชิง ส่วนคนต่อมานี่ก็มองถึงการพบกันในรอบรองชนะเลิศของไทยและ Malaysia ในครั้งนี้ว่า ในครั้งนี้ฉันคาดหมายว่าไทยจะตั้งใจมาล้างแค้น Malaysia หลังจากที่พวกเขาแพ้ให้กับเราทั้งในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและก็ในศึกคิงครับ ไทยจึงจะต้องมาเอาคืนในครั้งนี้แต่ก็หวังว่าทีมชาติ Malaysia จะประสบความสำเร็จและไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้ ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์แสดงความยินดีถึงการที่ทีมชาติ Malaysia ของเขาได้พบกับไทยเราในรอบรองชนะเลิศนี้ว่า นี่มันเป็นคู่แข่งขันที่ดีเลยเพราะถ้าเราพบกับ Indonesia ทีมชาติ Malaysia ก็น่าจะต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคครั้งใหญ่จากแฟนบอลชาวอินโดแล้วก็จากการยั่วยุของสื่อของพวกเขา มันจึงเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วในการเจอกับทีมชาติไทยเพราะถึงแม้ว่าไทยจะเป็นทีมที่เก่งแต่ว่าพวกเขาทั้งหมดก็มีความเป็นมืออาชีพ แฟนบอลไทยเองก็ต่างมีความสุภาพแล้วก็มีอารยะกันอย่างมาก ซึ่งคนต่อมาก็ได้คอมเมนต์เสริมถึงเรื่องนี้ต่อไปด้วยว่า ถ้าคุณเจอกับทีมชาติไทย บรรยากาศในเกมการแข่งขันมันจะต้องผ่อนคลาย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงไทยเราไปอีกด้วยว่า คู่แข่งอย่างทีมชาติไทยนั้นยอดเยี่ยมที่สุด ไทยนั้นมีน้ำใจนักกีฬา และแฟนบอลไทยเองก็มีความเป็นมิตร แต่อย่างน้อยเราจำเป็นที่ต้องเอาชนะพวกเขาที่บูกิจจาริวสัก2-0 ซึ่งคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ถ้าเกมของเรานะมีความแข็งแกร่งเหมือนกับที่เจอกับ Singapore ผมแน่ใจเลยว่าเราจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลชาวมาเลหลังชัยชนะในนัดล่าสุดของ Malaysia แล้วก็การผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในครั้งนี้มาเจอกับทีมชาติไทยของพวกเขา ที่ผมได้รวบรวมมาให้ได้รับฟังกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยเกมรอบรองชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยกับ Malaysia นี้ จะทำการแข่งขันกัน 2 แมตช์ด้วยกัน โดยจะเล่นกันที่บูกิจจาริวรังเหย้าของ Malaysia กันก่อนในวันที่ 7 มกราคม ก่อนที่จะกลับมาเล่นนัดที่ 2 ที่ไทยณสนามธรรมศาสตร์รังสิตในวันที่ 10 มกราคม ยังไงก็รอเชียร์ทัพช้างศึกของเราให้สามารถล้างตา Malaysia ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปป้องกันแชมป์ได้สำเร็จไปด้วยกันครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ